ครับ
พี่ขโมยตังค์เมียมาได้2,000น่ะอยากได้เบาะสวยๆอยากได้เบาะสวยๆแนะนำหน่อย
ขโมยตังเมีย ขโมยตังเมียมาเท่าไหร่นะพี่
2,000
2,000
แต่อยากได้เบาะสวย แนะนำเลย
อยากได้แบบไหน
เอาแบบหรูหราหน่อย
หรูหราหน่อยโอเคผมแนะนำตัวนี้ให้ 1590 พี่เหลือตังค์กลับบ้านไปให้เมียด้วย
หรูหราหน่อย อ่ะ เฮ้ย ไม่ถึง 2,000ด้วย <laughs>
1590พี่ได้ full set เต็มคัน5ที่นั่งเลยครับจริงตัวนี้มีหลายสีนะพี่นะ
อันนี้รุ่นอะไรอ่ะ
360ครับสปอร์ต360นะครับผมใครที่ดูในคลิปอาจจะเจอรุ่นนี้บ่อยนี้ผมแนะนำเลยพี่สวยสวยสวยจริงเราจะได้อะไรบ้างในเซตนะครับผม1590หมอนพิงหลังแบบนี้นุ่มๆเลย2ใบ
อ๋อ โอเค สีดีสีดี
ใช่ดูใกล้ๆได้เลยนี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยหมอนรองคอนะพี่นะนุ่มๆแบบนี้เลย
อ่า
ได้4ใบละ
อ่า
คุ้มยัง
ยัง
อย่างเอาอีกนะครับ
2,000น่ะ
ไม่ถึง1590 เหลือตังทอนให้เมีย
เอาหนึ่งให้ <laughs> โอเค
เบาะหน้านะครับผมได้แบบนี้เลย
อ่า
ช่องเก็บของด้วยเหมือนเบาะเดิมเป๊ะนะครับผมแล้วก็มีป้าย
อ่า
Redcar VIP
แจ๋ว
เป็นซิป แข็งแรงมากพี่
อืม
สมราคานะครับผมคู่หน้าแบบนี้นะครับผมได้เบาะหลังด้วยเต็มคัน5ที่นั่งนะครับ
วัว คือคุมแทะ
นี่ พี่มาดูเลยเบาะหลังจะประมาณนี้ ตรงนี้นะครับผมเป็นเบาะหลังตรงนี้เป็นส่วนของที่นั่ง
อ๋อมีที่คุมหัวด้วย
เหมือนเบาะเดิมเลยพี่เหมือนเบาะเดิมเลยเป็นตีนตุ๊กแกปรับระดับได้นะพี่นะให้ดูเบาะหนึ่ง
อ่า เย่
นี่จริงๆเราขายทั้งแบบเบาะเดียวเราก็ขายนะพี่เบาะเดียวเราเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 650พี่อยากใส่เบาะเดียวก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผม
อ่า
อ่ะเราใส่ไปใช่ไหมพี่แล้วก็รูดซิปข้างบนนะครับรูดซิปปึ๊บปกติเราต้องเจาะใช่ไหมพี่นี่ไม่ต้องเจาะเลยรูดซิปได้เลย
อ่า อ่า
แล้วเบาะพี่ใหญ่เบาะพี่เล็กก็เหมือนกับว่าปรับระดับได้ตามเบาะข้อดีมันคือตรงนี้แหละพี่เอาเข้าไปแล้วเรายัดตรงนี้นะพี่นะ ยัดตรงนี้เข้าไปปุ๊บแล้วมันจะทะลุด้านหลังนะครับแล้วก็คุมด้านข้างให้เต็มแบบนี้นะครับพี่
อืมอันนี้พี่ก็คือใส่เองได้ที่บ้านง่ายๆเลย
ใช่ใส่เองได้ที่บ้านง่ายๆเลยพี่นั่งไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะค่อยๆเข้าทรงนะพี่นะพอมีคลิปล็อกมีอะไรมันก็จะอยู่ทรงละนี่ปุ๊บคุมแบบนี้ได้เลยนะพี่นะด้านข้างเป็นผ้ายืดนะพี่นะเป็นแบบ
อ่า
free size สวมทับกับรถได้ทุกรุ่นพี่ขับรถอะไร
พี่ขับ วีโก้แชมป์
แชมป์เหมือนตัวนี้เลยใส่ได้พี่ใส่ได้วีโก้แชมป์ใส่ได้สบายมาก
พี่เป็น cab ก็คือใส่แค่เบาะคู่หน้าใช่ไหม
รถพี่เป็น cab ใส่แค่คู่หน้า
ไอ้
คู่หน้าเรา 1,000
เย่ถูกจัด
<laughs> คู่หน้าเรา 1,000
เหลืออีก1,000
เลย 1,000
ต้องซื้อสองชุด
ใช่
อ่า
2ชุดไปเลย2สีไปเลย
อ่า
นะครับใส่ประมาณนี้พี่นี่เลยได้แบบนี้เลยพี่เดี๋ยวจับทรงมันหน่อยนะครับ เนี่ย สวยไหมครับ
แจ๋ว
เต็มคัน5ที่นั่ง1590นะครับพี่ใครที่อยากได้นะครับพี่ราคานี้ต้องเร่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าสินค้าเราเสียมาไวไปไวมากแล้วก็ปีนี้คือออเดอร์ที่ทยอยส่งให้คนที่จองนะครับ
อ่า ว้า
ส่วนใครที่ยังไม่ได้จองหรือว่ากำลังเล็งรุ่นไหนไว้อยู่นะครับพี่คอมเมนต์บอกผมได้เลยผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม
โอเคจัดไปครับขอบคุณมากอาร์มขอบคุณมาก
นี่เลย